สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2566 จากการที่เรานำเสนอคลิปก่อนไปนะครับ เรื่องของการหมักปลาร้าเก่าในถัง 200 ลิตรเนี่ยนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือการหมักปลาร้าเก่าซึ่งมันเหลือจากที่เรากินไม่หมดนะเราใช้เวลาหมักมาไม่น้อยกว่า 6 เดือนแล้ว ทีนี้น้ำหมักปลาร้าเก่าเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นสูงมาก จะสังเกตได้ว่ามีความเหนียวหนืดพอสมควรอย่างเงี้ย การที่เราจะนำไปใช้ เราจะต้องมีวิธีในการนำไปใช้อีกวิธีหนึ่ง นั่นก็คือเราจะต้องทำการเอาน้ำหมักปลาร้าตัวนี้แหละไปขยายก่อน แล้วจึงจะเอาไปใช้ได้ โอเคนะครับ หลายท่านสอบถามมาว่าวิธีการนำไปขยายแล้วทำยังไงเดี๋ยวจะพาท่านมาชมตรงนี้นะครับ โอเค ตามมาทางนี้ครับ นี่คือถังหมักนะครับ นี่คือถังที่เราใช้น้ำมาประมาณถังนี้ก็จุน้ำประมาณ 60 ลิตรนะครับ เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปเท่านี้ เหลือไว้เท่านี้นะครับ จากนั้นเราก็เติมกากน้ำตาลทรายกากน้ำตาลลงไปประมาณ1 กิโลครึ่งนะครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่คือการใส่กากน้ำตาลลงไป กากน้ำตาลนี้มันจะเป็นอาหารของบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ต่อไปเราก็เอาน้ำหมักปลานะครับ นี่คือมาโค้ดตรงนี้ นี่คือน้ำหมักปลาร้าเก่าที่เราเอามาเมื่อกี้นี่ประมาณเกือบ2 ลิตรนะครับ ส่วนแก้วนี้ก็จะเป็นน้ำจุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่เราทำเองเป็นน้ำหมักแปดเซียนสารพัดจุลินทรีย์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือไฮไลท์พระเอกของเรา แล้วก็ต่อมาก็คือนมเปรี้ยวนะครับ โอเค นี่คือนมเปรี้ยวนะครับ นมเปรี้ยวเราจะใส่มากก็ได้ ใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำปลาร้าหมักนะครับ2 ลิตรเนี่ยประมาณ2 ลิตรใส่ลงไปเลยครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็เอานมเปรี้ยวนี่ครับ นมเปรี้ยวนี่ใส่ลงไป ใส่มากกว่านี้ได้นะครับ นมเปรี้ยวมันมีจุลินทรีย์สายพันธุ์ดีๆเยอะแยะอยู่ตรงนั้น แล้วก็พระเอกของเราตัวนี้ก็คือน้ำหมักที่เราทำซึ่งประกอบไปด้วยจุลินทรีย์และเชื้อดีๆอยู่ในน้ำหมักตัวนี้เราก็จะใส่ลงไป โอเคนะครับ เมื่อเราใส่ลงไปแล้วเราก็คนเราก็จะทำการคนไว้ที่จริงแล้วมันขาดไปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือโพสมาทางนี้ ที่จริงมันก็จะขาดไปอย่างหนึ่งนะครับ คือจุลินทรีย์ผงนะครับจุลินทรีย์ผง1แก้วเมื่อกี้นี่เตรียมไว้แล้ว <laughs> แต่ยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ทีหลัง เมื่อเราใส่ครบทุกอย่างไปแล้วเราก็คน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 นะครับ เราก็จะทำการปิดฝาทิ้งไว้เพื่อให้จุลินทรีย์ต่างๆนั้นมาย่อยมาสลายธาตุอาหารจากการหมักปลานี้ได้ ถ้าหากว่าท่านมีกะปินะครับกะปิที่เรากินอยู่บ้านเราเนี่ยเราก็เอามาละลายใส่น้ำสมมติว่าเราซื้อกะปิมา1กระปุก5บาทหรือ20บาทเนี่ยเราก็เอามาละลายใส่น้ำก่อนแล้วเราก็เอาเทลงไปถามว่าในกะปินั้นมันมีธาตุอาหารอะไรมันก็จะมีบรรดาธาตุอาหารดีๆหลายอย่างจุลินทรีย์ก็มีและที่สำคัญมีไคโตซานอยู่ในกะปิด้วยเราก็เอามาใส่ ภายหลังได้นะครับ เมื่อเราหมักตัวนี้ได้ประมาณ14วันนะครับ ได้14วันเราก็เอาน้ำหมักตัวนี้แหละไปใช้ได้เลยสมมติว่า เราจะเอาไปพ่นทางใบนะครับน้ำเปล่า20ลิตรเราก็เอาน้ำ หมักปลาที่เราขยายเนี่ย ประมาณ1แก้วเท่านี้นะครับใส่ลงไปในน้ำ20ลิตรเราก็เอาไปพ่นได้เลยถ้าจะพ่นทางดิน ให้ท่านใส่มากกว่านี้คืออาจจะใส่2แก้วก็ได้ถ้าต้นเล็กก็ใส่แก้วเดียวไปก่อนต่อน้ำ20ลิตรถ้าต้นใหญ่ๆแบบนั้นเราก็สามารถที่จะใส่2แก้ว3แก้วได้เลยครับมาดูผลการใช้ทีนี้ ที่สวนของเรานี่นะครับเราก็จะใช้ บรรดาสิ่งที่เราทำได้น้ำหมักต่างๆจุลินทรีย์ต่างๆปุ๋ยหมักต่างๆมาใช้กับทุเรียนของเรานะครับ เราจะพ่นทางดินด้วยพ่นทางใบด้วยแล้วแต่จังหวะโอกาสที่เรา ว่างตอนไหนเราอยากจะพ่นตอนไหนเราก็พ่นได้เพราะว่าก่อนที่เราจะทำการพ่นนั้นเราก็ต้องดูที่สภาพใบสภาพต้นนะครับ มาดูต้นแถวๆนี้นะครับ นี่ครับคือสภาพของสวนของเราที่ใช้บรรดา น้ำหมักต่างๆนะครับในการดูแลต้นทุเรียนของเราตลอดมา4 ปี 5 ปีนี้นะครับเราก็ใช้ ดูแลด้วยระบบอินทรีย์นะครับเนี่ยก็คือจะเป็นพันธุ์หมอนทองมาดูใบใกล้ๆครับ นี่คือผลของการที่เราใช้น้ำหมักต่างๆใช้จุลินทรีย์ต่างๆปุ๋ยหมักต่างๆใส่ไปทางดินบ้างพ่นทางใบบ้างนะครับก็จะเห็นว่าใบเขาช่วงนี้ได้แดดเยอะครับที่จังหวัดบึงกาฬ นะครับก็จะทำให้ ต้นของเรานั้นไม่ขาดธาตุอาหารครับน้ำหมักต่างๆนี้จะประกอบไปด้วยคุณค่าทางอาหารมากกว่าที่เราคิดถ้าหากว่าเราใช้เป็นประจำสม่ำเสมอตลอด3 ปี 4 ปีนี่มันจะทำให้สภาพดินนั้นอุดมไปด้วย สิ่งมีชีวิต คือทำดินให้เป็น ดินมีชีวิตดินก็จะ เลี้ยงต้นไม้นั่นเองนะครับเหล่านี้ก็เช่นกันครับ เป็น ผลการที่เราใช้พวกน้ำหมักอย่างนี้แหละครับทั้งทางใบ และก็ใช้ทางดินใช้มาเรื่อยๆนานวันไป สภาพแวดล้อมหรือว่าสภาพ ระบบนิเวศต่างๆ มันก็จะโอเค เมื่อดินดีรากดีใบก็ดีนะครับมาดูต้นนี้อีกทีหนึ่ง นี่คือต้นเหล่านี้เป็นหมอนทองที่อายุได้5 ปี 6 ปีแล้วนะครับ ปีนี้เราหวังก็จะเอาดอก <laughs> จะหวังเอาดอกเหมือนกันขณะนี้ใบที่สองกำลังเลย เวลาเพสลาดแล้วนะครับ นี่ดูใบครับ ดูใบเขาจะเขียวงามเป็นประกายเป็นใบกล้ามนะครับ มาดูใบนี้นะครับ เนี่ยกิ่งนี้นี่ ใบทุเรียนนี่ใบหนึ่งอันนี้คือใบใหม่ล่าสุดนะครับ1 2 3 4 5 5 6ใบนี่6 7ใบนี่คือใบรุ่นใหม่ใบรุ่นนี้จะเป็นใบที่มีประสิทธิภาพ เพราะเป็นใบที่กำลังจะ สร้างอาหารคือใบรุ่นนี้คือใบผู้สร้างอาหารนี่คือใบรุ่นใหม่เนี่ยพวกที่สร้างอาหารเก็บไว้ที่ต้นส่วนใบรุ่นเก่านี้คือใบที่เป็นผู้สะสมพลังงานเก็บพลังงานสำรองไว้ตามใบตามกิ่งตามต้นตามรากนะครับแต่ว่าผู้สร้างอาหารคือพวกนี้ รุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องส่งเสริมรุ่นใหม่นี้กำลังเจริญเติบโตดีเราก็ใช้น้ำหมัก ใช้จุลินทรีย์ใช้ปุ๋ยหมักใช้อะไรใส่ลงไปเลยครับพ่นลงไปรดลงไปราดลงไปเท่าที่เราว่าง โอเคนะครับนี่คือวิถีการเกษตรแบบอินทรีย์ที่นี่จังหวัดบึงกาฬสวัสดีครับ